ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่านค่ะ
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่แทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนทุกรูปแบบ การใช้ชีวิตของนักเรียนอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร ทำให้นักเรียนตกเป็นเหยื่อสถานการณ์ทางสังคมที่ต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จนนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โรงเรียนฝางวิทยายน ตระหนักถึงภัยคุกคามจากยาเสพติดในยุคสังคมข้อมูลข่าวสารที่นักเรียนเผชิญอยู่ทุกวัน เราจึงมุ่งมั่นสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก และป้องกันปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยใช้แนวคิดและหลักการของสี่ประสานสองค้ำ ซึ่งสี่ประสานได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้แทนครู อาจารย์ ผู้แทนผู้ปกครอง และผู้แทนนักเรียนนักศึกษา และส่วนของสองค้ำ ได้แก่ ตำรวจ พระสงฆ์
โรงเรียนฝางวิทยายน จึงได้มีการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน เรามีห้องเรียนสีขาวที่ขับเคลื่อนโดยนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม เพื่อดูแลเพื่อนๆ ทั้งในด้านวิชาการ ความประพฤติ และการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ สอง มาตรการด้านการค้นหา เราจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล พร้อมคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อป้องกันปัญหาก่อนที่จะลุกลาม สาม มาตรการด้านการรักษา สำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ เรามีคลินิกเสมารักษ์ที่ให้คำปรึกษาและบำบัด พร้อมระบบส่งต่อนักเรียนไปยังหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง เรามีตู้เสมารักษ์และช่องทางออนไลน์อย่าง เอ็ม โอ อี Safety Center รวมถึงเครือข่ายการสื่อสารระหว่างครู ผู้ปกครอง และนักเรียน สำหรับแจ้งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนฝางวิทยายน ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และหน่วยงานอื่น ๆ ดังนี้ หนึ่ง สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านฝาง สอง โรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัย สาม โรงเรียนนครขอนแก่น สี่ โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม ห้า โรงเรียนป่าหวายวิทยายน หก โรงเรียนสาวัตถีพิทยาสรรค์ เจ็ด โรงเรียนสีหราชเดโชชัย
นอกจากนี้โรงเรียนฝางวิทยายนยังมีการดำเนินงานตามมาตรการ สี่ ต้อง สอง ไม่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เรามียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน สอง เรามีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา สาม เรามีระบบข้อมูลการดำเนินงาน สี่ ด้าน ได้แก่ ระบบด้านการป้องกัน ระบบด้านการเฝ้าระวัง ระบบด้านการดูแลช่วยเหลือ และระบบด้านการบริหารจัดการ สี่ เรามีเครือข่ายประสานงานในการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และผู้นำด้านศาสนา
โดยในการดำเนินงาน ไม่มีการปกปิดข้อมูลนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง และไม่ผลักปัญหาโดยไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา
เพราะเราเชื่อว่าการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย
คือการลงทุนที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตของเยาวชนไทย
พวกเราโรงเรียนฝางวิทยายนขอกล่าวคำว่า
เรา โรงเรียนฝางวิทยายนขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เฮ้ย